โอ้พี่พี่พี่บอกเคนพี่
อ๋อทุนะ
พี่ เป็นแผ่นอยู่พี่
โอ้ย ขนาดเลย
โอ้ยคุณลามไปผู้
นี่นะ จุ่มนี่ โอ้โห
เก็บเก็บอย่าลีลา จังหน่อยหมู่มา เนาะพี่น้อง เรามีประวัติซ้ำรอยแล้ว เราต้องจืด
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทิน สวัสดียามเช้า
สวัสดีจ้า
เช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบแปด วันที่สามของการเก็บเห็ด มาเปิ่งก็ยังเจออีกคือเก่า นี่ดิ
ดอกน้อยๆ
น้อย
ขายาวๆเด็ดเลย เก็บปันเก็บเห็ดปวกไก่น้อยโลด
น้อย โอ้อยู่ข้างในสิครับติ๊ก
แม่น
ดูดิ ผ้าฟู
ค่ะคุณบอก
อยู่ใต้ใบไม้ผ้าฟู
นี่เดี๋ยวมันอยู่ใต้ใบไม้นี่ โอ้โทษทีค่ะ
นี่ดิ อยู่ใต้ใบไม้อะสติ๊ก
ค่ะ อืม อ้อมมาฟังที่
นี่เดี๋ยวมุมอ้อมผมเลย ชึบ
เพียนหามุมถ่ายพี่น้องเบิ่งเลย คอยเบิ่งในเด้อพี่น้องให้ คอมเมนต์ว่ามันอยากลายตา
เรียบร้อยแล้ว ข้าวดิ
มือแรกดอกว่าเมื่อวานเนี่ยบ่มี
มือแรงข้าวมือแรงข้าวอยู่ดี
กับบอกเคนปรับกล้องให้มันอย่าอยู่โหมดเบลอเด้อ อุ้ยหลายอยู่เด้อทางนี้
หลายเลยที่ใต้ใบไม้นี่
อืม นี่เต็มเลยพี่น้อง
นี่เลย นี่เลย
เด็ก จุ่มจุ่มอยู่ มันขาเฮ็ดนี่ไหม
น้อยๆนี่ ข้างในสติ๊ก
อืมพี่น้อง
อืมใต้ใบไม้
พี่น้องเต็มเลย
คุณ
เออค่อยๆ เพียเพีย
เก็บไป
ดอนเก่าได้นี่มาเอามือที่สามแล้วนี่
ดอนเขาดอนเดียวนี่แหละ
เมื่อวานนี่
ดอนอื่นไปทั่วมันออก
เมื่อวานนี่ก็ย่างดีละบ่เห็น ย่ามันยังบ่พ้นดินหรือจังได ใต้ใบไม้เนาะ
แต่ใบไม้
ใบหยักหนา
ใบต้นจิก
นะ
เป็นกำ
ดอกแข็งแข็งด้วยจัง อยากเห็นก็อยากซอย
นี่
ลายหูลายตาก็อดเอาเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้แห้งวันเสาร์เพิ่นบ่ได้ไปธนาคารได้มื้อนี้บอกเคนนี้
นี่
คนยันเข้าป่าอยู่มื้อนี้ มาแต่เช้า เอาก็บ่ยากนำลูกนำ แต่ก็บ่ได้ยากดอกว่าแต่ละมื้อเพราะว่าน้องอันดา โตแล้ว อืม
เห็นไหม อืม
น่ะ พอมุกเลยหมูนี่
หมู่แรกแหกมันสะก่อน
หาละเวกอ้อมๆแถวนี้แหละแบบนี้
หาไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะออก ถ้าเจอหมู่หนึ่งแล้วก็จะหารอบๆเนี่ยมันจะออกไปบกไกลครับ
บ่เท่ากัน
พากันมาดูตรงที่เมื่อวานที่เห็นดอกน้อยๆนี่เลย มาเบิ่งพี่น้องสติ๊กว่าออกเพิ่มอยู่
เด้
บางทีดอกน้อยๆแห้งเขาบ่เห็นเนาะ
มันยังบ่พ้นดินเลยเหรอเมื่อวานนี้
ใช่นี่ดิ
นี่ดิ
นี่ดิอันนี้ก่อน ชุบ ชินเปิดต้นไม้ก่อน
นี่ดิ
โอ้ ที่น่ะ
อืม ดอกตูมๆเนาะ ติดเด็ดเอาเลยเด้อ บ่ได้จิ้มเด้อ
เนาะ อืม
เพราะว่าเอาไปกะ ถามว่าใต้ดิน มันบานแบบนี้ เอาไปถิ่มคือเก่าตัดถิ่มคือเก่า เก็บเอาแบบนี้โลด อีกทางพี่
อืม
ที่มันยังบ่พ้นเมื่อวานนี้ดิ
อืม ขอนไม้เนี่ยเนาะ
แต่ก็ถิ่มบ่หลายเนาะ
ตัวเหยียบ
นี่ดิ นี่ดิบอกสิโอ้โอ้ระวังเด้อน้อยๆนี่นะ มีอยู่ดิ
อืม ยังน้อยๆคือเก่าดิ ดิ
จะได้แล้วมีด เก็บเห็ดถมแล้วมีดก็บ่ได้ใช้งาน
<laughs> มัน ออกเพิ่มบหลาย
อืม อ่ะจิ้มรากไม้ถึงว่า
ออกเพิ่มหลายๆนี่โอ้ย
เนาะ ถ้ารุ่นนี้กันบ่เห็นได้บ่เคนเลย
บ่เห็นจ้ะ แต่เราบ่รู้จุดนี่ว่าเราเคยเอานี่มาดูนี่บ่เห็นดอก
อืม
เดินผ่านหรือเหยียบไปเลยแหละ
มันพูดดิสแกนมึงดู
<coughs> มันพ้นบ่เห็นเลย เราหารอบๆกระจายไปทางไหนเปล่า กันทาง
มึงจ้องอยู่นะ
<laughs> นี่หันหลังมาพี่น้องพี่กี้โพนเขาอยู่ตรงนั้นเนาะ หันหลังมา เดี๋ยวไปข้างหน้าครับมาข้างหลังพี่
โอ้พี่พี่พี่บอกเคนพี่
อ๋อทุนะ
พี่ เป็นแผ่นอยู่พี่
โอ้ เห็นขนาดเลย
โอ้ยคุณลามไปผู้
นี่นะ จุ่มนี่ โอ้โห
เก็บเก็บอย่าลีลา จังหน่อยหมูมา เนาะพี่น้อง เรามีประวัติซ้ำรอยแล้ว เราต้องจืด หมูเขาเก็บดอกตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มเขาคือบ่เห็นเมื่อวานนี่ก็ได้
<laughs> ดอกน้อยโพดตูมบ้านเฮาครับ เห็นแต่แบบนี้แหละ ตูมหายากมาก
ดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อย
แต่ว่ามันแซ่บเด้ เล็กจิ๋วแต่ ความอร่อย
นี่แหละคือ เห็นเด็กก็ชอบเก็บดอกใหญ่ที่เก่าหั่นแหละ สะใจ
เนาะ เก็บดอกใหญ่ๆคือเก่าละ อันนี้ถ้าสิเปรียบว่าเราเคยอยู่กระบี่ค่ะ สำเฮ็ดปลูกไก่น้อยเด็ก เฮ็ดปลูกไก่น้อยอยู่กระบี่ดอกสำนี้แหละ
อ้อมไปทางพุ่นมั้ง
นี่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 
นี่แหละ <coughs> ต้องเบิ่งดีๆดีๆเด้
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยหนาม
หนาว
<laughs> เอา เกี่ยวเอาหนาม
เดี๋ยวเห็น
นี่นี่นี่เห็นแบบมาเกี้ยนี่
นี่ตื่นแล้วนี่เห็นไหม
อ้าดอกน้อยเห็น
น้อย
เป็นตุ่มเนี่ย
นั่น
นี่ดินี่ดิ
อืม
แบบนี้มันไม่ได้เห็นเด้
ใช่
เห็นบ่นี่
เด็กสองดอก
สองดอกนี่เอามีดก่อน
น้อยจิลิด เออตุ่มๆมาบ่เห็น บ้านเฮา
กล้องเราเห็นอยู่บ่ดอกน้อยๆนี่ มองด้วยตาเปล่าชัด
บ่เห็น น้อยเกิน ป้าแต่ก็ได้อยู่นะคุณน้อย ไปอ้อมไปทางพี่ ต้นข้างหน้าสติ๊ก
สิได
มีปะ เห็นไกลๆเนอะดอกไม้บ่หรือเห็ด เออ
ทั้งเห็ดทั้งดอกไม้
นี่แต่บ่หลายนะ
แต่อีต้นเห็ดกดไล่ให้เห็ดในเด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆนี่
ดอกน้อยๆ
อีต้นคนเก็บแน่
ที่ไหน โอ้ยสองสามดอกนึง เดี๋ยวมีแค่สองดอก
นี่บ่นี่บ่จุ่มนี่บ่
สองดอกเนี่ย
สามจ้า
สาม
เดี๋ยว
โอ้
เอ้า
ช่วยกันหา รอบๆกัน ดอกเห็ด กระจายกันเลย
แต่มันแข็งเลย
ใช่ดอกมันสวยเลย
แซ่บพร้อม
เด็ก เข้ามาแป๊บเดียว เก็บเรื่อยๆ
ออกกระจายไปเลยมันออกเป็นแผ่นแบบ ที่กินเออแบบ
ตุ้มเดียวแบบ เก็บ
รัศมีแบบ
เรียงยาวเลยนะ
นั่นแหละ หมู่เดียวนี่แหละ
นี่
ออกกระจายแล้วก็ที่เก่าที่เดิมเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มันยังบ่นั่น มันยังบ่ใหญ่บ่พ้นมือนี่มันพ้น สามมือแล้วเก็บอยู่ดอนเดียวเนี่ย มึงหอยเจ้าของเหยียบลาบอยู่แถวนี้
จุ่มละนิดละหน่อย
ชมกันไป มันก็สิบอก คือมือแรกแล้วแหละเต็มตาค่ะ มือแรกเต็มมือสองเกือบมามือนี่อ่าได้จะครึ่งก็เอานะ เพราะมือที่สามแล้วเนาะ
มือที่สามนะ ไหนไหนไหน
นี่
เจออีกแล้วเหรอ
นี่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 
นั่นเด็กมันมันลามไปแบบนี้แหละ เดินเก็บไปได้เรื่อยๆเลย
เฮ้ยจิโป่มเริ่มคดไขวแล้วบอกเกมนี้ดิ
อืม
แต่มันอยู่ในรากไม้
ขุดยากบ้านเรา
ขุดยาก ได้มือละซาวตัวนี่ก็ว่าเก่ง ขุดแถวบ้านนี่ดินี่ดิเห็นบ่ โอ้จิโป้มเดี๋ยวนี้ฮะเนาะ
นี่ เสียนยังยอมแพ้
แกงใส่หน่อไม้นะบอกพี่เนาะ
จุ่มละนิดละหน่อย
ตักหน่อไม้มาแกงใส่นี่ ลามไปทางไหนนอกหมูมัน
นั่นแหละ
หาก่อนหาก่อน
หมูนี่ก็เพิ่งออกเลยนี่ พ่นเมื่อคืนนี่แหละ ดอกยังแข็งอยู่เลย
เอาไปจุ่มไปจุ่มเลย
<laughs>
แค่เล่นให้มีไหมเอ่ย คือพ่นจากดินมาก็คือบานเลย อ๋อบ่ทันได้เห็นดอกที่เพิ่นแบบ ตูมจิลิตเลยนะบอกคิดเนาะ
อืมไม่ค่อยเห็นแล้ว
นี่แบบนี้นี่นี่นี่
หน่อย
หาจุ่มไม้แบบนี้
เราไปจิ้มเรื่อยๆ ชึบ อืม
นางหย่อมก็สวยดอก
โอ้ยสามดอกโดนเห็นโดนกินนั่นแหละ
โอ้โอ้โอ
นี่ดิ้ โดนกัดขาหมดอะ
เก็บแต่บะ
เก็บแล้วสามดอก นี่จ้ะ ชุบ
โคนนี่ดิ เอาออกโคน
เดินหาไปแบบนี้ ชุบ ช่วยกันหา นี่ สี่ดอกพุ่นนะ หลายเนี่ย นี่ อืมนะ เฮ้ มัน มันบุคือชุดแรกฝนใหม่เลยพี่น้อง ฝนใหม่นี่โอ้ยแถวนี้ฮะ มันบ่ได้ออกแค่นี้ดอกหลาย จิ้มบวาดบไหวดอกโดนกินนะดอกนี้
ชุดแรก
ล่มเลย
ชุดแรกมันก็ออกเท่านึงเลยได้แถวนี้
ใช่ทองไปแล้ว
ที่เฮามาเล็มเอาเนาะเพิ่นมีคนมาเก็บก่อน แล้วเฮามานำหลังชุดใหม่ก็ยังได้เก็บนะบอกกินเนาะ
แม่น
ออกแล้วออกอีกโดน ออกคักออกแน่ได้นี่ ชุดแรกมันออกแบบทุกหย่อมหญ้าเลยเป็นแผ่นเป็นแพเลยแถวนี้
ไผ่มาก็ได้
มาเลยเห็น มาเลยเห็นแปลนเบิดเพิ่นเขี่ยเพิ่นจิ้มเอา
เต็มเป็ด อืมดอกนี้คือดอกใหญ่แท้ อ๋อ
ดอกใหญ่เนาะ
นี่ขาวๆนี่ดิ อ๋อมีดอกสวยสวย อืม ดอกตะมุตะมุ
มีหมูมาซอยเก็บแล้วพี่น้องเพิ่นเก็บอยู่มุมพุ ถามก็บ่ตอบ เพิ่นใส่พยานเฮาแย้ง ตูมหรือบ้านเนี่ยนิด บ่บ่แย่งดอกจ้ะคือว่าละบ้านเฮาเนาะ
บ้านเรา
ส่วนมากก็สิแย่งเดินเพิ่นก็ย่านเฮาคือกัน
ดอกนี้ พากันเลาะ เดินไปเรื่อยๆ
ดอกมันแก้ว มันแก้วโปก หรือมันเผาบอกเออมันเผา มันสติ๊กเอิ้นมันมันเผาแม่นละนี่ เอาไปเป็นฟักเนี่ยเอาไปตำเมี่ยงแซ่บๆด้วยนี่ ยังเป็นดอกอยู่
ดอกเพิ่นสีม่วง
รู้จักเห็ดหมูนั่นแหละเลาะเพิ่ม บ่เห็นอีกเนาะบ่เห็นเนาะ บรรยากาศป่าบ้านโคกก่องด้วยจ้ะ
เงียบ
พี่น้อง ถามว่าเก็บป่าได้ป่าใดแต่ละมือป่าบ้านโคกก่อง นี่ ได้อยู่ได้พอ แกงอยู่จ้ะแต่ตึกสิไปหาหน่อไม้ไว้แกงใส่นี่ บ่ได้กินนานเลยแกงหน่อไม้มื้อนี้วันเสาร์ ทาง บ้านหลายบ้านพี่น้องหลายพื้นที่คือสิแรงคือกันหั่นแหละเนาะ
เออฝนหมดแล้ว ยังสิมาอีกอยู่ จักหน่อยแต่น่าสิบ่แห้งมากแล้วแหละ ฝน ปลายฝนต้นหนาว
พ่อใหญ่เมื่อกี้นี่ที่บอกเคสติ๊กว่าถึงว่าเพิ่นเก็บอยู่หาถามก็บ่ตอบเพิ่นก็ได้หลายอยู่เด้เนาะ
ง่ายอยู่
<laughs> เพิ่นย่านเฮาไปแย่งได้เนาะเพิ่นเลยบ่ตอบเนาะ เพิ่นเก็บแล้วแล้วเพิ่นถือตะกร้าออกมาเพิ่นเป็นตะกร้าผ้าหลายอยู่นี่สำเฮานี่แหละเนาะ นี่แหละแต่บ่รู้ตูมหรือบานเห็นแต่ไกลๆอ่ะลาพี่น้องเมื่อแล้วจ้ะบัดนี้ค่ะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มื้อที่สามเลยเด้เนาะมากันลดลงลดลง
เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า